สวัสดีค่ะ สวัสดีทางช่อง YouTube นะคะ ทางช่อง YouTube เจ๊เอี้ยง Channel ค่ะ เจ๊เอี้ยง Channel แล้วค่ะประสบโชคค่ะ มาพบพ้อกันอีกค่ะสำหรับหวยลาว <laughs> ข้ามโขงค่ะท่านผู้ชมข้ามโขงข้ามโขงสายเด่นงวดที่ผ่านมาก็คือผ่านทุกช็อต อันนี้ไปชนกันอยู่ที่12กับ14 <laughs> ไปชนกันที่12แล้วก็14สำหรับหมุนในสูตรเนาะในสูตร เพราะว่าบางคนก็เฮ็ดบ่เป็นค่ะบ่เป็นก็เฮาก็เบิ่งตามที่แอดไว้เฮ็ดไว้เลยก็ได้ค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าสูตรงวดที่ผ่านมามันมีแต่1แหมมีแต่1กับ2มันชนกันที่1กับ2แต่ว่า6กันเด่นเด้ค่ะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา6เด่นมากๆแต่ว่า6บ่มา เพราะว่าแอดไปเบิ่งของท่านใดนะเพิ่นก็มีแต่6ล้วนๆเหมือนกันแอดคิดว่าเอ้า6จะบ่มาแน่นอนเลยงวดเนี่ยเอามาแม่นอีหลีค่ะท่านผู้ชมบ่มา <laughs> มันเป็นหยังคือบ่มาถ้าแล้วดัง แล้วจะบ่มาค่ะข้ามโขงนะพวกพัฒนานะคะถ้ามันดังตัวใดที่มันดังแล้วบ่เขาบ่ต้องไปหยิบจับบ่มาแน่นอน 100% เลยค่ะ ไปดูที่สูตรกันก่อนค่ะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาค่ะ เดินดีค่ะงวดที่ผ่านมาเดินดีสำหรับสูตรเด่นข้ามโขงค่ะ อันนี้เน้นบนกันล่างค่ะไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะนี่คือที่เราเดินมาค่ะมันมาได้ตัวหนึ่งสองตัวหรือว่ากอดคอกันมาก็ได้ค่ะงวดที่ผ่านมาเนี่ยตาสิทธิของเรามาเนี่ยค่ะ นี่มามันเข้าทางไหนแอดกับเจไทยเบิงมามันมาตัวใดบ้างเนาะสำหรับวันนี้วันศุกร์ที่28แล้วค่ะท่านผู้ชมวันศุกร์ที่28สุดสัปดาห์แล้วค่ะท่านผู้ชมใกล้จะเป็นรัฐบาลไทยแล้ว 901 ค่ะ901แอดเด่นไปใส่แอดเด่นไปที่9กับ1ระหว่าง9กับ1เนี่ยเอากันบ่ลง <laughs> ว่าจะชอบตัวใดเดี๋ยวก็ชอบ1เดี๋ยวก็ชอบ9อาจจะมาน้ำกันก็ได้ค่ะอาจจะเป็น91หรือว่า61แบบนี้ก็ได้อันนี้ก็คือสูตรเด่นสูตรเด่นค่ะท่านใดที่อยากได้สูตรล้อสูตรแอดเอาไปเทียบชนก็อยากให้มาหยิบจับเอาไปค่ะแต่ว่าท่านใดที่บ่มีสูตรท่านใดที่ไม่มีสูตร ก็รอที่แอดเจาะรอที่แอดเจาะชอบตัวใดก็หยิบตัวนั้นได้เลยค่ะ เพราะว่าทุกอย่างเขาเจาะไปตามสูตรว่ามันชนกันตัวใดหลายกว่าแบบนี้แอดก็จะเฮ็ดมาให้เป็นตัวเด่นค่ะสูตรคำนวณค่ะเอาสูตรคำนวณค่ะ สูตรคำนวณจะมี3สูตรอย่างนี้เนี่ย จะมี3สูตรมันจะส่วนมากแล้วก็จะกอดคอกันมาอยู่ค่ะส่วนมากก็จะกอดคอสูตรอันนี้ก็คือกอดคอที่1 2แต่ว่าสูตรเนี่ยบ่เดิน วันนี้จะเดินหรือไม่เดินเขาก็บ่รู้เลยเขาสูตรนะสูตรนี้นะคะท่านผู้ชมสูตรเนี่ยสูตรที่1เนี่ยบ่เดินมา2งวด3 2งวดแล้ว ไม่เดินมา2งวดแล้วงวดนี้จะผ่านไหมสูตรที่1ได้6กับ8สูตรที่2 2 5สูตรที่3 9 0 1 อันนี้ก็คือสูตรตามไปเบิ่งอันนี้ก็เด่นไปที่6ค่ะสูตรที่1เด่นไปที่6สูตรที่2เด่นไปที่2สูตรที่3เด่นไปที่9กับ9กับ1ความคิดของแอนคิดว่าสูตรนี้กับสูตรนี้จะมาจับกันมื้อนี้ อาจจะเป็น8 9 8 1 6 9 6 1แบบนี้ค่ะ สำหรับสูตรนี้กับสูตรนี้ค่ะ ไปได้3ที่นั่งค่ะไปได้3ที่นั่ง สำหรับท่านใดที่ว่าเอาสูตรมาชน มันชนกันตัวใดก็จะคอยหยิบจับตัวนั้นขึ้นมาค่ะ สูตรเทียบชนจะมี2สูตรสูตรเทียบชนจะเป็น2สูตร ก็คือสูตรที่เดินดีที่สูตรแอดก็จะเอามาลงให้ อันนี้ก็คือ2ม้าเนี่ยกับม้ากอดคอกันมา2งวดแล้วค่ะ สำหรับงวดนี้นะคะสูตรที่20ได้8กับ6สูตรที่22ได้901 901ค่ะ สูตรนี้เด่นไปที่6ถ้าเป็น6ก็จะเป็นถ้าจับคู่กันก็อยู่ที่6 9 6 0 6 1 8 9 8 0 8 1ค่ะ ถ้ามันจับคู่กันมาได้ค่ะถ้ามันมาจับคู่กันมาอันหนึ่งอัน สูตรหนึ่งอาจจะไปซ้ายบนอันหนึ่งสูตรหนึ่งอาจจะไปสายล่างแบบนี้ค่ะก็เอาสูตรมาเทียบชนลองมึงค่ะเอาสูตรมาเทียบชนลองมึง ไปดูที่สายเจาะค่ะแอดเจาะมาจะได้ตัวใด สายเจาะนะคะ สายเจาะบนกันล่างค่ะ สายเจาะบนกันล่างเน้นไปที่6รองที่8ค่ะเน้นไปที่6รองที่8ระวังที่6กับ9นะคะระวังที่6กับ9เป็นตัวเดียวกัน ล่างกันบนค่ะล่างกันบนเน้นไปที่2รองที่5ค่ะ เน้นไปที่2รองที่5ถ้าท่านใดคิดว่าวันที่ผ่านมามันเป็น55มันเป็น55แล้ว5อาจจะไหลเนี่ยก็25ได้นะคะ 25ได้
จักบาทอันนี้นะ 13 บาท
ถ้าเป็นเด่นชนเด่นค่ะก็อยู่ที่
อันนี้ 20อ่ะ
8 5 8 2 6 5 6 2ค่ะท่านผู้ชม
บ่อันนี้นะ
กันที่68แล้วก็25ค่ะ
จ้ะ
อันนี้ก็คือเอาสูตรมาเทียบชนมือค่ะสายวิ่งสายรูดกับมองไปที่ แอดขีดเส้นแอดขีดเส้นไว้มันอาจจะเด่นขึ้นมาก็คือในสูตรของเขาค่ะ สายตารางค่ะ สายตาราง1 2 3 7 8 9 1 2 3 7 8 9นะคะ เด่นไปที่1เด่นไปที่2เด่นไปที่ 1แล้วก็ 2ค่ะจะเป็น1วนแล้วก็จะเป็น2วนค่ะ
มาขวดตาหลานบ่ ไปน้ำไปกองหอย
อันนี้ก็คือแนวทาง ของสายตารางเนาะ แต่ว่ามันเด่นแอดคิดว่า1มันเป็น1กับ9เนาะแต่ว่าในสูตรเนี่ยมันเป็น1กับ2ถ้าเป็น1เขาก็จับมาได้เลยค่ะวนมาเลยถ้าเป็น1ถ้าเป็น1อาจจะเป็น1 9 1 8 1 7ถ้าเป็น2ก็จะเป็น2 9 2 8 2 7ตอนนี้คือตามสูตรของเขาถ้ามันจับไปแบบนี้มันจับได้บอจับได้ค่ะแต่ว่าก็ นานๆจะมาสักครั้งหนึ่งค่ะ ไปที่จับคู่ค่ะจับคู่เนาะ ไปที่จับคู่ค่ะ จับคู่บนกันล่างนะคะ เน้นไปที่6รองที่8ค่ะ เน้นไปที่6รองที่8จับคู่ที่6 1 6 4 6 9 1 8 1 8 9แล้วก็8 3ระวังที่6กับ9เป็นตัวเดียวกันแอดวงกลมไปที่6 1 6 9แล้วก็ แมนเนาะ6 1 6 9 2ตัว สำหรับสายเน้นเน้นไปอย่างเน้นตัวที่มันเด่น คือดังในตารางมันจะอยู่ ต่างมุมมุมกับมุมใส่กันนี่ก็คือเป็นตัวเด่นค่ะ ล่างกันบนค่ะ ล่างกันบนเน้นไปที่2นะคะ เน้นไปที่2รองที่5ค่ะ แต่ว่าท่านใดคิดว่า5มันไหลงวดที่ผ่านมามันมา5 5แล้ว5จะไหลก็ยิบ5ได้ค่ะ ยิบ5เลยก็ได้ค่ะ จับคู่ที่50 51 59 24 28 29วงกลมไปที่50 28แล้วก็29ระวังที่6กับ9นะคะระวังที่6กับ9เนี่ย59 65 26เนี่ยวงกลมไปที่50 28แล้วก็29อันนี้ก็คือแนวทางค่ะ ทุกอย่างคือแนวทางค่ะแคปหน้าจอได้เลยค่ะเดี๋ยวแอดจะให้แคปหน้าจอ ล่างกันบนนะคะ แคปหน้าจอได้ค่ะ บนกันล่างค่ะ บนกันล่างเนี่ยเด่นไปที่61หรือ69นะคะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะ สายตารางค่ะ สายตารางเด่นไปที่1กับ2นะคะ แอดบอกแล้วว่าถ้าเป็น1กับ1 7 1 8 1 9ถ้าเป็น2 2 9 2 8 2 7ค่ะ อันนี้เด่นชนเด่นนะคะ
เดี๋ยวเหลือสด
เป็นเด่นชนเด่นค่ะ อันนี้ก็มองเป็นแนวทางค่ะ ทุกอย่างอยู่ที่สูตรนะคะท่านผู้ชม ถ้าสูตรเท่าหลุดก็กราบขอโทษขออภัย ถ้าสูตรเท่าเดินต่อก็ดีใจนั้นสำหรับท่านใดที่ตามเนาะอันนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางค่ะ แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามให้แอดน้ำแน่ค่ะท่านผู้ชม กดติดตามให้แอดน้ำแน่ให้ยอด ผู้ติดตามแอดไหลขึ้นมาน้ำแน่ค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมได้นิดนึงเนี่ยเพราะว่าทุกอย่างเขาก็ให้ฟรีทุกอย่างค่ะ ให้ฟรีทุกอย่าง แค่กดคอมเมนต์กดไลค์และกดแชร์ผ่านพวกหน้าเฟซก็ขอไลค์อย่างเดียวก็ได้ค่ะขอไลค์แล้วก็ขอติดตามแค่2อย่างนี่ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเขาแล้วก็ ผู้ทำคลิปแบบเขาค่ะท่านผู้ชม ขอให้โชคดีมีชัยค่ะ มันมาเฮงปังๆสำหรับ สองทุ่มครึ่งนะคะ